ผมว่าเราเราวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับ promo ใหม่ที่จะเข้ามาวันศุกร์กันหน่อยไหมโบ เพราะได้ข่าวว่าเป็น promo ที่แบบว่า หลายๆ คนในโซเชียลนี่มีความแบบว่า hype กันมากโบ เพราะว่า มันเป็นการรวม ระหว่างฮีโร่แล้วก็ไอคอนที่แบบว่ามัดรวมกันไว้เยอะที่สุดในในหนึ่ง promo ใช่ไหมไมจี เดี๋ยววันนี้เรามาคุยหน่อยดีกว่าโบว่า ว่าจะมีอะไรหลุดมาบ้างให้เราได้ดูบ้างนะโบว่าแบบว่าเฮ้ย ตัวไหนมั่งวะที่อยากเอาเข้าทีมอะไรเงี้ยนะครับไมจีนะครับผมตัวไหนบ้างวะแล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือ ผมอ่านมาบ้างเหมือนว่ามันจะเป็นการ์ดไลฟ์นะโบไม่ใช่การ์ดที่แบบว่าออกมาแล้วไม่มีสิทธิ์อัพอะคือ ฮีโร่และไอคอนยังยังมีสิทธิ์ได้อัพนะสำหรับตัวใหม่ที่จะเข้ามาก็คงจะอิงจากผลการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์แหละผมคิดว่านะ ทั้งฮีโร่โคปายูโรแล้วก็ไอคอนโคปายูโรไมจีผมได้ save save ข้อมูลมาบ้างแล้วแหละโบก็ภาพหลุดแรกไมจี The Phenomenal ไมจี The ปรากฏการณ์ไว้โบ โรนัลโด อาร์ ไนน์ bro น่าจะอิงกับบราซิลที่ต้องบอกว่านัดแรกอาจจะกร่อยไปหน่อยโบ เพราะว่าเสมอจากคอสตาริกาครับ แข่งที่ แอล เอ ด้วยแมจีเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับแมจีเสมอไป ศูนย์ศูนย์ นะครับผม โรนัลโด อาร์ ไนน์ ส่วนเรื่องเงื่อนไขเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นเงื่อนไขเดียวกัน กับที่เคยมีพวกเอ่อ อานันเดสชไมเคิลหรือว่าบัลลักหรือเปล่าที่ว่ายิง สอง แล้วก็ยิง สี่ ใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้ว่าเงื่อนไขจะยากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะชิวๆเหมือนเดิมคือนับจำนวนแค่จำนวนยิงประตูนะหรือว่าแบบคุณต้องเข้ารอบฮีโร่ตัวนี้ต้องเข้ารอบอะไรเงี้ยหรือว่าไอคอนตัวนี้ต้องเข้ารอบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่าสำหรับ อาร์ ไนน์ ไมจี เอ่อโลกแตกแน่นอนโบแล้วก็อีกคนนึงครับแชทได้ข่าวว่าจะมาเหมือนกันเลยคือโรนลโด อาร์ เท็น นะโบโรนลโด อาร์ เท็น อีกเรื่องหนึ่งเลยคือ ผมไม่รู้ว่า promo นี้จะแบ่งเป็นสอง week หรือเปล่าด้วยนะ หรือจะมามัดรวมกันใน week เดียว อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เราแค่ดูไว้ว่า เฮ้ย มีหลายเหล่าสำนักข่าวของข่าวหลุดฟาบริซิโอโรมาโน เอ เค เอ นักสืบทวิตเตอร์ เอ เค เอ นักอ่านโค้ดเขาบอกไว้ว่าแบบ เฮ้ยเนี่ย อาร์ เท็น อาร์ ไนน์ is coming my G อาร์ เท็น อาร์ ไนน์ is coming นะครับ stat แล้วก็รูปภาพเป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะ my G ยังไม่ official นะครับ แจมมี่โยฮันครอยฟ์ my G แจมมี่โยฮันครอยฟ์นะครับผม ตัวสุดท้ายของเขาคือโกลาโซใช่ไหมที่ได้สร้างปรากฏการณ์ไว้ โยฮันครอยฟ์ยัดต่อให้หน้าการ์ดจะเป็นยังไง play style อะไรก็ตามแต่สำหรับผมนะโยฮันครอยฟ์ is him my G โยฮันครอยฟ์นะครับ defense ห้าสิบ ไม่ใช่โบโยฮันครอยฟ์สำหรับผมโยฮันครอยฟ์คือ defense เก้าสิบเก้า anticipate ทอง เป็นนักเตะที่แจมที่สุดแล้ว ผมบอกให้เลยว่านี่คือโยฮันแจมฮันครับ เหมือนพวกเดียวกับพวกโซเฟียสมิธพวกเดียวกับพวกเอ็มบัปเป้อะไรพวกเนี้ยแม่งแจมชิบหายเลยว่าพวกเดียวกับพวกเอ่อโคเซลูอะ แม่ง defense เก้าสิบเก้า แม่งโคตรแจม my G Another one โบโรธามาเทอุสนะครับ my G เอ่อกองกลางจากเยอรมันนะครับโรธามาเทอุสโบก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าอาจจะมีเข้ามาแล้วก็อีกคนหนึ่ง ปัดบิ๊กปัด my G บิ๊กปัด ใครจะมาทวงบัลลังก์กลางรับเขาได้นานนะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะอินกับการเล่นเอ่อเปอร์ตี เอ่อเดคเคนไรส์หรือว่าคุณอาจจะ hype กับซาบิเซอร์หรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าแบบบิ๊กปัทบอกว่าเฮ้ยน้องพี่ให้น้องเฉิดฉายได้แค่ week สอง week เท่านั้นแหละแต่บิ๊กปัทจะมาแล้วเพื่อน ใช่ไหมใช่ไหมแชท ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม กลางหลุมมันคือของพี่ไอ้น้อง บอกเลยนี่ automatic โว automatic นะครับผม อีกคนนึงครับซีเนดีนซีดาน promo สุดท้ายของซีดานผมไม่ชัวร์น่าจะเป็น Future Star ปะ น่าเป็น Future Star ซีดานใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทย W ไหมแต่ว่า ผมว่าทั่วโลกมองว่า W นะ ไฟว์ ไฟว์ ซีดานโบ โคตรโหดไหมจีคือ ไม่อยากนึกภาพแล้วถ้าคุณมีซีดานบิ๊กปัตมาเทอุสอย่างเงี้ยโอ้โหซีดานเป็นกลางรุกที่เล่นเกมรับเป็นนะโบซีดานก็แจมเหมือนกันเพราะว่าแขนขายาวรูปร่างสรีระอารมณ์แบบจูดเบลลิงแฮมแต่ว่าหนากว่า คือโอเคอ่ะนายแชทใครอยากได้ใครกันบ้างพิมพ์บอกกันหน่อยแมจีนะครับผมอีกคนนึงครับผม วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ นะครับผม วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ หรือเปล่าไม่รู้ว่าแฟนหงเรากันไหมนะโบเฟอร์นโดทอเรสแมจีอดีตแชมป์ยูโรนะครับผมสมัยที่เขา peak นะ สองพันแปด เฟอร์นโดตอเรสใครๆก็จำได้ใช่ไหมโบว่านี่คือช่วง peak ของเขานะครับ เฟอร์นโดตอเรสก็มาเหมือนกันโบแล้วก็รวมถึงจับตาดูคือ ขอบคุณมากสำหรับ sub ครับขอบคุณมากครับธนาคาร ก็คือเฟอร์นโดตอเรสมันเป็นมันเป็นเอ่อนักเตะทีมชาติสเปนใช่ไหมซึ่ง ในทัวร์นาเมนต์นี้เราเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าแบบว่าสเปนเป็นเป็นทีมเต็งที่ฟอร์มดีที่สุดแล้วอะฟอร์มดีกว่าอังกฤษฟอร์มดีกว่าเยอรมัน ฟอร์มดีกว่าฝรั่งเศสหรือไม่กระทั่งอิตาลีอะไรเงี้ยคือสเปนฟอร์มดีมากนะครับช่องแชท แต่ก็ยังว่าแหละโบไม่รู้เหมือนกันว่ารอบน็อกเอาท์สเปนจะกลับจะจับไปเจอใครแล้วก็จะทำผลงานได้ดีเหมือนกับรอบแบ่งกลุ่มไหมนะนะครับผมโดยรวมสเปนถือว่าสุดๆแมจีรู้สึกว่ารู้สึกว่าสเปนจะยังไม่เสียประตูด้วยปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือไม่ก็เสียไปแค่หนึ่งลูกไหมหรือผมผมจำข้อมูลไม่ผิดยังไงฝากแชทด้วยนะ เหมือนผมจะได้ว่าสเปนชนะ สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ป่ะ เพราะว่าเหมือนเขาไม่เสียประตูเลยว่าสเปนอะ ไม่น่าเชื่อสเปนคือเกมรับหนาแน่นมากอีกคนนึงชัด เปาโลออโตเมติก มันดินี่ไมจี เปาโลออโตเมติกมันดินี่บอ อ่า เอ ไอ กองหลังที่ผมว่าดีที่สุดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอะสำหรับผมนะ นะครับผมลิงก์กับอิตาลีที่ต้องบอกว่าตอนแรกเกือบตายแล้วอิตาลีตอนแรกเกือบตายเกือบไปนั่งเป็นที่สามแล้วแต่ว่ายังกลับมาได้นะครับทุกคน เปาโล มัลดินี่นะครับแชท อีกคนนึงลิงก์กับฮอลแลนด์โบเมื่อคืนฟอร์มอาจจะผิดพลาดไปไปพลาดท่าพ่ายให้กับทางออสเตรียแต่ว่าคะแนนสี่คะแนนของเนเธอร์แลนด์ก็ดีเพียงพอทำให้ เนเธอร์แลนด์ยังอยู่ในเส้นทางในการ ลุ้นแชมป์นะครับแชท รุดกุลิตสำหรับผมเวอร์ชั่นเดียวที่ไม่ W คือเวอร์ชัน Winter Wild Card นะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอื่นนี่คือตึงเลยนะครับ FUT Birthday เก่งมากโบแม้ว่า playstyle จะเป็น playstyle ยิงแต่ว่า รุดกุลิตเป็นการ์ดที่มีออร่าแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ ไอ รวมถึงแบบการขโมยบอล การพาบอล ทุกที่อยู่ถูกที่ถูกเวลากุลิต is him โบเขาจะอยู่ทุกที่ให้คุณในแดนกลาง นะครับลุดกุลิต Big Aura นะทุกคน ลิงก์กับเนเธอร์แลนด์นะครับผม รวมถึงอันนี้เป็นโดยรวมนะครับแชทว่ามีใครมาบ้างอาจจะมีพวกเออเหล่าบรรดาไอคอนที่เป็นแบบว่าเอ่อตัวออกง่าย ผมใช้คำว่าตัวออกง่ายแล้วกันโบไม่ใช่คำว่าตัวไม่ดีหรือไม่เก่งใช้คำว่าตัวออกง่ายดีกว่าบอกว่าจะมีใครบ้างนะ ก็ ที่ตรงนี้เขาคาดการณ์กันมาที่ผมยังไม่ได้พูดไปก็มีทางด้านของบ๊อบบี้นะเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันก็กำลังจะมานะครับแชทรวมถึงทีตี้อองลี ก็เช่นเดียวกันนะรวมถึงเอ่อ แกรดมูลเลอร์นะครับผมอังเดปิโล FUT Birthday ที่ต้องบอกว่า insane มากโบโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมลิงก์กับบราซิลที่ผมใช้ไม่เป็นไมจีแล้วก็อาจจะเป็นมินิมาดินี่ทุกคนนะสำหรับฟาบิโอคานาวาโรที่ต้องบอกว่าอาจจะเสียเปรียบเพราะว่ากองหลังตัวเล็กในภาคนี้ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณเจอแล้วแบบพวกเอ่อโคเซลูหรือว่าเออร์ลิงฮาแลนด์หรือว่าด็อกบาร์กองหลังตัวเล็ก อาจจะไม่จอบโตด <laughs> จอบโตดด้วยนะจอตอบโจทย์ของพวกคุณนะคานาวาโร่นะครับโบแล้วก็อีกคนหนึ่งชาบีอนันเดสนะครับ แล้วก็ ฮาเบียซาเนติที่ผมคิดว่าผมเปิดได้แน่นอนโบ เพราะว่าผมมีพันธสัญญาบางอย่างที่เกี่ยวพันกับซาเนติเอาไว้นะไมจีนะครับผมว่าผมเปิดได้ชัวร์ๆโบ มาหาผมทุกเวอร์ชันนะครับ ขอบคุณ sub นะครับ คุณภูมิขอบคุณมาก รวมถึงแชทมุมเล็กๆเลยโบซิโก้อีกคนนึงนะ ถูกจัดให้อยู่แถวล่าง แต่ผมมองว่าฝีมือเขาไม่แถวล่างนะโบสำหรับซิโก้ผมไม่ให้ว่าเขาเป็นแถวล่างนะซิโก้นี่ insane my G อ่าคาเลสบูโยเอสด้วยนะครับแอชชี่โคโบแบ็กซ้าย insane นะครับเดอร์ไซยี่นะครับผมรวมถึง ซานเชสด้วยนะครับแชทซานเชสจากเม็กซิโกเนาะแล้วก็อู้ซัมบอตต้าก็จะมานะครับแชทแล้วก็แฟรงค์ไรการ์ดโอเคเดลปีโลรวมถึง The Main Man โบ อาร์ ไนน์ ฝรั่งเศสโบ ดาวิดเทรเซโก มีใครจับจองเขาหรือยังโบ มีใครจับจองเขาหรือยัง อาร์ ไนน์ ฝรั่งเศสแมจีดาวิดเทเซโกนะครับผม อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งครับ เป็นตัวฮีโร่ที่ ที่มีการคาดการณ์กันออกมานะครับโบสำหรับอีกตัวหนึ่งนะฮีโร่ก็มีคาริโตเตเบสนะกับอาร์เจนที่ผลงานดีมากนะครับ โคลัมเบียกับเอ่อคอร์โดบานะครับผมโปรตุเกสกับริกกี้คาวาโยซู นาโดทีมไมจีแล้วก็มีสตีฟแมกกาแม็กมานามานะครับเคสเลอร์ผู้หญิงอันนี้ไม่ชัวร์เลยเหมือนจะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงฮีโร่ไอคอนใบใบเดียวในเกมที่มีการคาดการณ์ไหม เคสเลอร์ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับช่องแชทรวมถึงเอ่อคลาดิโอมาคิซิโอนะแล้วก็เอนโซฟานเชสโคลีนะแล้วก็ลุยส์คอสการวมถึงแคมโพสนะครับผมผมบอกเลยแคมโพสต่อให้เม็กซิโกได้แชมป์แคมโพสก็คือ fodder my G ลำพังแค่กองหลังตัวเล็กอะ่ะก็จะไม่ไหวนี่จะโกตัวเล็กอีกโบ ผมว่าแคมโพสนี่คือการ์ดที่แบบว่าเอาเขามาฆ่าในวิดีโอเกมที่สุดแล้วนะครับแชท ผม คือคือผมรู้สึกก็แบบแคมโพสเป็นการที่เอาเขามาฆ่า ผมไม่เห็นว่าเขาจะแบบ มันมัน มันเป็นไปไม่ได้ทางวิดีโอเกมเลยว่าจะเป็นแบบว่าการเซฟลูกเลียดหรือการเซฟลูกโด่งคือแคมโพสนี่คือเอาเขามาฆ่าไปจีนะครับบอกฝากไปทาง อี เอ นะว่าแบบว่าเอาแคมโพสมาฆ่าชัดๆนะครับ แล้วก็รวมถึงแชท mark ไว้เลยโบ การ์ดพวกนี้จะอาจจะมาใน เอส บี ซี หรือ Objective นะครับแชท เอส บี ซี หรือ Objective ซึ่งดูจาก wave แล้วก็ดูจาก ทิศทางการทำ เอ บี ซี ของ อี เอ ผมไม่รู้ว่ามันจะให้เราออกมาเป็น สิบสอง win หรือเปล่านะโบ ไม่รู้ว่าจะให้ใช้ สิบสอง win หรือเปล่า ซึ่งผมขอร้องเลยนะ เพื่อแฟนเกมทุกคนเลย ผมอยากให้เอาการเล่น สิบสอง win แบบจัดทีม full squad ออกไว้โบ ให้เงื่อนไขมันง่ายกว่านี้ในการไปถึง สิบสอง win เอาแบบนาบีเฟคีก็ได้อะโบ ผมรู้สึกว่า มัน L E A แม่ง L ไปโอเค ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นคนที่ทำได้เอาผมผมทำได้ผมพูดใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าเงื่อนไขมันยากไปแล้วก็แบบ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีคนเข้าร่วมอะโบ เวลาเล่นแล้วมันรู้สึกแบบมันเหงาอะไมจีเข้าใจไหมมันเหงาอะ ผมอยากให้แบบเงื่อนไขมัน ใน futchamp มันง่ายกว่านี้นิดนึงอะโอเค อาจจะมีบางตัวในนี้ที่แบบว่าเงื่อนไขมันไม่ไม่ได้ยากมากอะไรผมรู้อาจจะแบบว่าเล่นแค่แบบเจ็ดเกมสิบเกมใน squad battle ก็อาจจะได้แล้วใช่ไหมโบ แล้วก็ เอส บี ซี อาจจะมาแบบแพงๆหน่อยโอเค เข้าใจได้แต่ผมมองว่า ถ้ามันให้มา สิบสอง win หรือ full team ผมมองว่าแบบไอ้เหี้ยมันโหดร้ายเกินไปอ่ะในในวินาทีนี้ที่แบบว่าแบบ เออ หรือให้เพิ่มจำนวน week อย่างที่ภูมิบอกเออผมว่าซัชรับ W มา G นะครับผม โอเค whatever นะโบ ยังไงถ้ามาก็อาจจะราคาแพงหรือก็ทำยากประมาณนี้ก็ คาฟูมาจีเคยมาแล้วในตัว base นะครับสำหรับ เอ บี ซี คาฟู insane เกมรับนะครับ แล้วก็รวมถึงอีเกกาซิยาสผู้รักษาประตู Thunderstruck ในเดือนพฤศจิกายนที่ถึงทุกวันนี้ยังเป็น top ผู้รักษาประตูในเกมอยู่โบ Manual Keeper Movement ยังคง insane มากสำหรับเอ่ออีเกคาซิยาสรวมถึงเอ่ออารันเชียเลอร์นะครับทุกคนเอ่อ Winter Wildcard ขวัญใจทุกคนนะครับผมลิซาลาซูนะครับคาเลนเซดอฟหลุยฟิโก้รวมถึงไอหมูครับเวนรูนี่นะ แล้วก็ เอ่อมาริโอโกเมสนะครับ แล้วก็ฮาเวียมาสเคลโนนะครับโบ ก็ Objective แล้วก็ เอส บี ซี นะแชทยังไงก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับโบ ก็ เดี๋ยวลุ้นกันแชทสำหรับวันศุกร์นี้นะครับ คืนวันศุกร์ ไม่ใช่สิ คืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์ใช่ไหมก็คือช่วงเที่ยงคืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์ของของที่เมืองไทยใช่ไหมโบ ก็จะลุ้นกันว่ามีอะไรมาบ้างนะโบ จะแบ่งเป็นทีมหนึ่งทีมสองหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันโบสำหรับข่าวหลุดก็น่าจะประมาณนี้แหละครับแชทยังไงก็ รอดูกันไมจีรอดูกันผมว่าจะเป็น week ที่ดีสำหรับนักไกลเมนูทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้ทิศทาง เอ บี ซี แปดสี่คูณสิบก็เริ่มมาแล้ว คุณจะเริ่ม save แพ็กกันเลยไหม รางวัล Division Rivals week นี้คุณจะเริ่ม save แพ็กหรือไม่ save กันเลยไหมยังไงก็ฝาก พิมพ์บอกกันหน่อยหรือว่าแชทคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับโบ นั่นแหละเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับแชท